Dead air
ไม่เดทครับนี่ครับเราเห็นมิวครับ นี
น้องมิวหลับไปแล้วใช่ไหม
เมื่อกี้มิวขึ้นมาหาเราชั้น2ครับแต่ว่ามิวไม่ได้เอาแซกมามิวบอกจะกลับไปให้กลับไปเอาไหม ได้ข่าวว่าบ้านมิวอยู่แถวทิปโก้นะฮะพอจะกลับมาก็เลิกงานแล้วนะครับขอบคุณมากครับมิวครับ อะไรครับ
เอาไหม
มีอีกหนึ่งเพลงครับกุ๊กไม่พูดอะไรเลยครับแล้วก็บอกอย่างนี้เราก็กลายเป็นคนพูดเยอะครับเพราะกุ๊กไม่ช่วยอะไรเลยครับ
เพลงต่อไปนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ เห็นในเว็บ kkw.sc นะคะแล้วก็เป็นเพลงคู่ที่แบบ คือก็ไม่รู้ว่าร้องไปแล้วจะมีคนรู้จักนะแต่ว่า ของเบเกอรี่ซึ่งแบบนานมาแล้วเหมือนกันของบอยนะ
คือ ของบอยวีพี่บอย
พี่บอยมีแฟน
ตื้อตื้อ ครับ
แต่ว่าความหมายดีค่ะก็เลยอยากจะ
แล้วเราก็อยากจะมีเพลงคู่มาร้องให้ฟังเยอะๆวันนี้นะครับจะได้เขาเรียกว่าอะไรนะสาแก่ใจ
ร้องให้ฟังด้วยใช่
ผมใช้คำอื่นไม่ได้แล้วจริง ครับ สะสมเอาสะสมได้ครับได้ครับถือว่าเท่ากันครับโอเคครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเพลงนี้ผมไม่เล่นนะครับเพราะว่ามันยากนะให้ภาระมันตกอยู่กับเพื่อนผมนะครับ ฟังเพลงนี้กันเลยครับ
อยู่ ท่ามกลางตะวันทาบทอง เวทีลอยมาส่องแสงมาจนตะวันนั้นลับจากสายตา เมื่อถึงเวลาฟ้าจะเปลี่ยน
ที่จะ งามแสงดาวส่องเป็นประกายระยับลับวาว จะคว้าดาวมาอยู่ใกล้มือ
จะไป หา มีดาวเท่าไร ที่เราให้เราไขว่คว้า
เก็บดาวบนท้องฟ้า
แล้วเธอรักมาให้กัน ให้เธอเป็นของขวัญ แทนด้วยสู่สายใจ อยากให้รักเราเหมือนฟ้า ที่เต็มไปด้วยดาวสดใส
ตลอดกาล จะมีบางครั้งที่เราห่างไกล แต่เรามีฟ้าและดาว
เก็บเป็นพลังให้เราฝันใฝ่ อยากคว้าดาวมาอยู่ใกล้มือ
ทะยานขึ้นไปสู่ฟ้า
และคิดจะไป
ส่องหา มีดาวเท่าไร ที่รอให้เราไขว่คว้า เก็บดาวบนท้องฟ้า แล้วแทนรักมาให้เรา ให้เธอเป็นของขวัญ
แทนด้วยสื่อสายใจ อยากให้รักเราเหมือนฟ้า
ที่เต็มไปด้วยดาวสดใส
แล้วลอยลงไป
ให้สองเราก้าวเดิน และรักกัน
สู่ในฟ้า
ยังได้อยู่
เก็บ
เก็บดาวมาทั้งฟ้า แล้วแทนรักมาให้กัน ให้เธอเป็นของขวัญ แทนด้วยสื่อสายใจ อยากให้รักเราเหมือนฟ้า ที่เต็มไปด้วยดาวสดใส ให้รักเราเต็มไปด้วยความเข้าใจ จะรักเธอตลอดไป ขอบคุณสำหรับดอกไม้สวยๆจากครูเป๋อแล้วก็พี่แก้วนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เก็บดาวครับ
อ่ะอย่างน้อยมีป้าต่ายคนนึงอ่ะป้าต่ายนั่งลง ลุ้นลุ้นจะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย ซูมน้อยๆหน่อยก็ได้นะ
อืม
เดี๋ยวคนอื่นก็จะมาถล่ม